How to grow Spirulina at home การปลูกสาหร่ายสไปรูลิน่าที่บ้านจะเป็นเรื่องไม่ยากอีกต่อไปค่ะ สาหร่ายสไปรูลิน่าหรือสาหร่ายเกลียวทอง เป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อุดมไปด้วยโปรตีน วิตามินแร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระ ด้วยสารอาหารที่แน่นจึงสามารถช่วยป้องกันมะเร็งได้อีกด้วย สาหร่ายสไปรูลิน่าสามารถปลูกได้ที่บ้านโดยใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อย และที่ที่มีแสงส่องถึง โดยการปลูกในบ้านจะทำให้สภาพแวดล้อมของเราดียิ่งขึ้น ประหยัดทั้งเงิน แถมได้อากาศที่สดชื่นอีกด้วย ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกนั้นหาได้ไม่ยากเลย เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกสาหร่ายนั้นมีอะไรบ้าง นี่จะเป็นขั้นตอนการผสมอาหารกับน้ำ โดยเรามีอาหารที่มีความเข้มข้น สี่ เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จำนวน สอง ขวด ผสมน้ำเปล่าเพิ่ม หนึ่งจุดห้า ลิตร หลังจากนั้นแบ่งใส่โหลทั้งสองโหลได้เลย แล้วเราก็จะนำหัวเชื้อของสาหร่ายสไปรูลิน่ามาใส่ในแต่ละโหล หลังจากนั้นก็ใส่สายออกซิเจน เปิดไฟไว้ หรือตั้งไว้ที่ที่มีแสง รอดูการเจริญเติบโตได้เลยค่ะ ด้วยข้อจำกัดของเวลา จะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ ทำให้ตอนนี้เราไม่มีผลให้ดูค่ะ โดยสาหร่ายสามารถมาประยุกต์ในการปรุงอาหาร หรือทำอาหารได้อีกด้วย โดยไม่มีกลิ่นที่เหม็นคาวเลย ซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างกับสาหร่ายที่แห้งแล้ว อาจจะมีกลิ่นคาวได้ แถมสาหร่ายแบบสดจะมีเอนไซม์ที่ร่างกายต้องการเพื่อดูดอาหารอีกด้วยค่ะ